วิธีการลดหน้าบวมหน้าบานแบบเห็นผลต้องนวดหน้าแล้วก็ต้องเดนน้ำเหลืองด้วยค่ะทำไมถึงต้องเดนน้ำเหลืองคะก็เพราะว่าน้ำเหลืองเนี่ยค่ะเป็นจุดศูนย์รวมของสารพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเครียดทานอาหารที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์นะคะ ตัวสุดท้ายเลยมันจะส่งผลมาให้ที่ต่อมน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองของเรานี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การนวดหน้าเนี่ยที่จะลดหน้าบวมหน้าบานผิวห้อยหย่อนคล้อยจะต้องมีการเดนน้ำเหลืองทุกครั้งนะคะ เพื่อนๆทุกคน และทุกครั้งในการทำธัญก็จะใช้ตัวน้ำมันมะรุมทองคำเป็นตัวประสานก่อนค่ะ ไม่ว่าผิวจะแห้ง ผิวจะเหี่ยว ผิวจะห้อย ผิวจะคล้อยหยาบกร้านขนาดไหนน้ำมันมะรุมทองคำก็เอาอยู่ค่ะ เพราะตัวนี้มีวิตามิน เอ อี ซี เข้มข้นช่วยกระชับรูขุมขนต่อต้านริ้วรอยนะคะ ยังไม่พอค่ะฝ้ากระเนี่ยสามารถลดเลือนได้เลยค่ะทำท่าละ ห้า ครั้งนะคะ เพียงแค่นี้ทำก่อนนอนทุกวันบอกเลยค่ะว่าหน้าเนี่ยเรียวได้จากบวมๆบานๆก็สามารถกระชับขึ้นได้เลยนะคะ